รับน้องได้บ่
รับ อืม
รับน้องได้บ่ผมหงอกน้องหลายเด้
<laughs> เฮ้ย แม่เจี๊ยบนี่เด้สิขายบ่ออกญ้อนลูกนี่ล่ะ <chuckles>
<laughs> น้องเคยนอนกับเขา เคยเป็นเมียเขามาก่อน เคยหนุนแขนเขานอน ก่อนมาเจออาย คนเคยเสียตัวคนนี้ อายยังสิฮักมันบ่ก็ตามใจ คนที่เคยใจง่าย อายสิรับได้บ่ เพราะว่าผมหงอกน้องหลาย
นั่นคักบ่พี่น้องบัดตานี้ สิรับได้บ่ สิรับน้องได้บ่ ผมหงอกน้องหลายเด้ว่าซั่น <laughs> น้องธิดาลาวฮ้องเพลงแม่เจี๊ยบพี่น้องแม่เจี๊ยบศรีวิไลค่ะเพิ่นปล่อยมาแล้วนะรับน้องได้บ่ว่าซั่นนะคะรับน้องได้บ่ผมหงอกน้องหลายเด้ อันเนื้อเพลงบ่มีเด้ออันผมหงอกน้องหลายหรือว่าปวดแขนปวดขาปวดบ่าปวดแอวนี่บ่มีเด้อเนื้อเพลงธิดาลาวใส่เองพี่น้องเนื้อเพลงเพิ่นบ่มีมีแต่ชื่อเพลงเพิ่นว่ารับน้องได้บ่นะคะเจี๊ยบศรีวิไลเนาะหลายคนน่าจะได้ฟังผู้ใดบ่ทันได้ฟังก็เข้าไปฟังพี่น้องคะช่องของภูศรีวิไลนะคะพี่น้องกับม่วนของเพิ่นอยู่เด้ลองไปฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าคลิปนี้สิคุยเรื่องน้องธิดาลาวนี่ล่ะหลังจากเพิ่นไป งานทางจังหวัดแพร่มาเนาะพี่น้องเนาะทางนั้นก็ให้การต้อนรับดีดีพี่น้องค่ะทางจังหวัดแพร่หลังจากนั้นเดินทางกลับมาฮอดบ้านมาฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วเกิดหยังขึ้นว่าซั่นนี่เด้พี่น้องนี่เด้กองอยู่นี่เฮ้อว่าซั่น เห็นที่แรกหลายคนตกใจกระสอบสีขาว <laughs> หลายคนตกใจพี่น้องบ่มีหยังพี่น้องขนม ขนมแล้วก็ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เป็นพวกมาม่าเป็นพวกนี่ล่ะอาหารแห้งประมาณนี้นะคะก็น่าจะมีแบบปลากระป๋องอีหยังจังซี่เนาะขนมเป็นส่วนหลายพี่น้องคือหยังว่าซั่นคือหลวงพ่อค่ะเพิ่นเมตตา เพิ่นช่วงปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะช่วงปีใหม่เนี่ยหลายคนทำบุญแม่นบ่พอทำบุญแล้วของเหล่านี้ก็จะหลายเป็นพิเศษแล้ววัดนะคะพี่น้องหลายรถเลยทีเดียวหลายรถ10ล้อพุ่นละพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าวัดใหญ่ๆวัดดังๆจังซี่แม่นบ่คะก็จะมีขนมหรือว่าสิ่งของเหล่านี้เยอะแยะมากมายอุ้ยคิดฮอดเด้พี่น้องคิดฮอดลูกหลานตามแนวชายแดนเนาะคือจังสาวน้ำยืนจังซี่อยู่แถวทาง ทางน้ำยืนนี่เนาะ หม่องบ่มีพี่น้องคะ ลูกหลานแถวโรงเรียนแถวบ้านจั่งซี้ หม่องบ่มีคือบ่มีอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง บ่มีคือบ่มีอีหลี คึดฮอดค่ะนี่ หม่องหลายก็หลายจนล้น คือว่าเนาะ คือจั่งเพิ่นไปทำบุญอยู่วัดนี่ล่ะพี่น้อง วัดใหญ่ๆ วัดดังๆ จั่งซี้ จะมีหลายจนล้นนะคะพี่น้อง แต่ว่านี่หลวงพ่อเพิ่นเอามามอบให้น้องธิดาลาวพี่น้อง เพื่อที่จะให้น้องธิดาลาวนี่นำไปฝากไปต้อนพู้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย ลูกหลานทางฝั่ง สปป.ลาว ที่เฮาเห็นน่ะพี่น้อง ที่เพิ่นไปก่อนหน้านี้ ทางใดนะ เพิ่นไปก่อนหน้านี้ สะหวันนะเขตเด้เนาะ ทางนั้นล่ะนะคะ ทางบ้านเพิ่นนั่นล่ะเนาะ เห็นบ่พี่น้อง แบบลูกหลานหลายหลาย เด็กน้อยหลายอีหลีนะคะ กะนี่ล่ะ พอได้เอาไปฝากไปต้อนทางนั้นเนาะ เพราะว่าเอาไว้ทางนี้ก็คือหลาย หลายเกินไปประมาณนี้แม่นบ่คะ คนเฮาสิกินได้ส่ำใดพี่น้อง กินได้ส่ำอิ่มแม่นบ่คะ ที่เหลือก็ได้เฮ็ดบุญต่อ ส่งไปต่อจั่งซี้เนาะ ให้ลูกให้หลานทางนั้นได้กินนำจั่งซี้นะคะพี่น้อง ก็เลยว่า โอ้ย เห็นแล้วออนซอนพี่น้องเอ๋ย ขอร่วมอนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะ สาธุเนาะ ผู้เพิ่นเฮ็ดบุญมาแล้วก็ได้บุญพี่น้อง บุญนี้ต่อไปพู้นแล้วนะคะ ฮอดลูกฮอดหลานทางฝั่ง สปป.ลาวพู้นนะคะ ผ่านน้องธิดาลาว ถือว่าเป็นสะพานบุญพี่น้อง ให้น้องธิดาลาวเป็นสะพานบุญ ให้เอาไปส่งฝั่งนั้นเนาะ ยามใดเมือทางบ้านแม่นบ่คะ ก็จะได้ขนไป แต่ว่าสาวน้ำยืนเห็นกระสอบเป็นกระสอบกระสอบกระสอบ โอ้ย พี่น้อง เพิ่นเทออกให้เบิ่งน่ะเนาะ ขนมเต็มหนึ่ง คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน่ะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ออนซอนพี่น้อง ออนซอน หลวงพ่อเพิ่นเอามามอบให้น้องธิดาลาวแบบนี้ นี่ล่ะพี่น้องก็อยากเว้าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ เรื่องขนม เรื่องที่หลวงพ่อเพิ่นเอามามอบให้น้องธิดาลาวเพื่อเอาไปแจกจ่ายต่อนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือไปเห็นคลิปอยู่ในเฟซบุ๊กของยายอรุณกับตาสมหวัง ขออนุญาตคุณยายนะคะ เอาคลิปต้นคลิปนั่นล่ะมาฝากมาต้อน และนอกจากนั้นบัดนี้เห็นอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง เห็นอีกคลิปหนึ่ง เอ้า พี่น้องเบิ่งนี่เด้อค่ะ นี่ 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 เบิ่งไปนำกันนะคะ นี่เป็นคลิปที่น้องธิดาลาวกำลังหัดฟ้อนพี่น้อง ฟ้อนอวดยายว่าซั่นเถาะ เพิ่นไปหัดมา หัดมาก็คือ หัดไอ้ฟ้อน เป็นท่ารำของแม่ฮันนี่ศรีอีสานพี่น้อง หลังจากน้องธิดาลาวได้ฮ้องเพลงเนาะ สืบสานตำนานเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานพี่น้องคะ เพิ่นกะ เพิ่นก็หัดท่ารำนำ เป็นท่าฟ้อนท่ารำของแม่ฮันนี่ เพิ่นก็เลยเอามาอวดยาย ฟ้อนให้ยายเบิ่งนี่นะคะพี่น้อง เบิ่งประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ ก็คืออวดยาย สาวน้ำยืนก็เลยว่า เออ เด็กน้อยคนนี้ก็จำเก่งเนาะ จั่งซี้ จำเก่งเนาะ แล้วก็ฝึกฝน มีความตั้งใจ ก็ถือว่าน้องมีความตั้งใจนะคะพี่น้อง เป็นเด็กน้อยอีกคนหนึ่งที่มีความตั้งใจ แล้วก็พัฒนาเจ้าของว่าซั่นเถาะเนาะ มีการแบบฮ้องเพลงแล้วก็ฝึกเอาท่ารำนะคะ จดจำเอาท่ารำ แล้วก็มาฝึก ฝึกแล้วก็มาอวดเด้อค่ะ อวดยาย <laughs> อวดให้ยายเบิ่งว่านี่คือท่ารำใหม่เด้อ ว่าซั่น ท่ารำใหม่ ได้มาจากแม่ฮันนี่ศรีอีสาน เห็นเพิ่นฟ้อนเพิ่นรำแบบนี้ก็ฝึกเอาพี่น้องคะ เขาบอกว่านี่ล่ะเนาะ นอกจากพรสวรรค์นะคะพี่น้อง พรแสวงค่ะ พรแสวงก็ต้องมาคู่กัน เมื่ออยากก็ต้องลงมือทำ เมื่ออยากเป็น เมื่ออยากได้ ก็ต้องลงมือเฮ็ด แม่นบ่คะ และได้เพลงมาแล้ว ได้เพลงมาแล้วก็อยากฟ้อนนำพี่น้องคะ ฟ้อนลักษณะที่แม่ฮันนี่เพิ่นเคยฟ้อน เพิ่นฟ้อนแบบใดจั่งซี้เนาะ ก็เลยหัดฟ้อนไปนำพี่น้อง สาวน้ำยืนเห็นแล้วก็เลยว่า เออ ออนซอน ออนซอนกับเด็กน้อยคนนี้ที่มีใจฮัก แล้วก็ฮู้จักพัฒนาเจ้าของ ฮู้จักพัฒนาเจ้าของนะคะพี่น้อง ก็ซอมเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องคะ ติดตามไปเรื่อยๆ ซอมเบิ่งไปเรื่อยๆ สาวน้ำยืนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จอบส่องเด็กน้อยอยู่คนนี้อยู่คือกันนะคะ ก็เลยอยากเว้าสู่ฟังว่า แล้วพี่น้องเป็นจั่งใดแน่ คิดเห็นเป็นจั่งใดแน่ เพราะว่าไปเห็นเนาะ ก็เห็นความตั้งใจของเด็กน้อยคนหนึ่ง คือพรสวรรค์นี่ เห็นบ่ เขาบอกว่าพรสวรรค์นี่แค่ 1 เปอร์เซ็นต์ แต่พรแสวงนี่อีก 99 เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ ก็เลยเห็นว่าเด็กน้อยคนนี้มีความตั้งใจ หลังจากได้เพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานมาจั่งซี้เนาะ ก็ยังพัฒนาเจ้าของนะคะพี่น้อง ซ้อมฮ้อง ซ้อมรำ ก็เลยว่า เอ้า ถือว่ามีความตั้งใจ เลยอยากเว้าสู่กันฟังพี่น้องคะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวอันทั้งได้ยิ้มได้หัว และได้เห็นความตั้งใจของเด็กน้อยคนหนึ่งในนามของธิดาลาวศรีวิไลนะคะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นเป็นจั่งใดกะคอมเมนต์ไว้ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องค่ะ ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องมาซอยกันติดตามคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ